สวัสดีนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามแม่เพชรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้โมเมนต์ครอบครัวนะคะ ทุกคนพ่อแม่ลูกนะคะ อันนี้ ลูกสาวของอพี่ป๊อปนะคะผู้จัดการผู้ดูแลศิลปินนะคะ ทุกคนเห็นไหมอันนี้หอมแก้มน้องนะคะ โมเมนต์ครอบครัวมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะคะ รู้เลยว่าน้องนุกน้องปายคือชอบเด็กมากนะคะ อันนี้คือน้องปายอุ้มนะคะ พี่นุกธนดลก็จะ ไม่ห่างไปไหนนะคะ น้องปายเดินไปไหนก็ตัวติดกันตลอดทั้งงานเลยนะ งานคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้นะคะ อันนี้ก็แบบ เรานะคะ พวกพี่พี่ เอฟ ซี ก็อยากจะเห็นโมเมนต์นี้ของนุกปายในอนาคตนะคะ คาดว่าน่าจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่นะคะทุกคน <laughs> ดูแล้วแบบว่าเด็กๆนุกปายรักเด็กมากนะคะอ่า อันนี้ น้อง for you นะคะ อันนี้น้อง for you ลูกสาวพี่ป๊อปนะคะ โมเมนต์ครอบครัวนะคะ ทุกคน ให้พี่ๆเสิร์ฟความสุขนะคะ ให้พี่ๆ เอฟ ซี ฟินนะคะ ทุกคน นะ มีความสุขกันทั่วหน้า